สวัสดีครับ เอฟ ซี อู่รุ่งรวินครับผมมื้อนี้สิพามาชมนะครับ คัดซีสวยๆแข็งๆนะครับ เป็นล้อเดียวครับ โครงสร้างนะครับ แข็งแรงนะครับ ลูกค้าสิเอาไปต่อเองนะครับ การสับการดามให้ลูกค้านะครับ งานเชื่อมนะครับ งานดามโครงสร้างนะครับ ช่วงล่างเบื้องได้ละเอียดนะครับ เป็นเพลาของนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ลูกค้าสั่งเป็นบิ๊กเอ็มนะครับ นะครับ ของแท้นะครับ ยางกระทะสวยๆครับผม ตัวนี้นำส่งนะครับ บ้านหนองโนนะครับ บ่อใหญ่นะครับ ทั้งหนองจิกนะครับ สารคามนะครับ ความยาวสามเมตรนะครับ ตัวนี้ ลูกค้านำไปใส่กับคูโบต้าสามสิบสองแรงนะครับ นี่ครับ รีวิวคัดซีนะครับ สวยๆนะครับ ผลิตด่วนๆนะครับ ตัวนี้ถ้าลูกค้าสนใจทักเข้ามาได้นะครับ การห้องนะครับ การดามทุกจุดแข็งแรงนะครับ มั่นใจได้นะครับ โครงสร้างด้านบนลูกค้าก็ไปสามารถไปเฮ็ดเองนะครับ ต้องการใส่งานด่วนๆก็เท่ากับผลิตให้นะครับ ก็มีชุดขาตั้งคือกันนะครับ ขาตั้งเกียวปรับก็เฮ็ดให้คือกันนะครับผม นี่นะครับ ลูกค้าสนใจทักเข้ามาได้ครับ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เจ็ด แปด นะครับบ่ว่าสิเป็นล้อคู่ล้อเดียวนะครับ เพลาเอวนะครับ เพลากระบะเฮ็ดเบิดนะครับสำหรับคัดซีนะครับใช้เวลาบ่โดนนะครับ สนใจนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับผม ที่เพจของอูรุ่งรวินนะครับ หรือเบอร์โทรร้านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมนี้ยังหลายนะครับ รีวิวความเคลื่อนไหวนะครับ เพื่อจะจัดส่งนะครับ ลูกค้าบ้านหนองโนนะครับบ่อใหญ่นะครับ ผมก็สิออกเดินทางเดี๋ยวนี้นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ